ไม่พอดีออนเอาขนมมาฝากอ่ะ
ขอบใจออดหลายๆเด้อที่เอาขนมมาฝากเฮาอ่ะ
บ่เป็นหยังดอกเฮาเต็มใจอ่ะ
บู๊ยจะแม่นเพิ่นงามเพิ่นหยังเนาะเบิ่งแหน่ผู้ชายซื้อขนมมาฝากแต่เช้าๆ
โอ้ย มึงก็บอกไปทั่วทีบหลาย กูสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ กูบ่อยากให้ออดน่ะ เอาอีหยังมาฝากกูอีกแล้วอ่ะ การที่ไม้อ่ะรับของจากออดทุกมือก็เพราะว่าไม้น่ะเห็นใจ และก็บ่กล้าปฏิเสธออด แล้วการที่ออดอ่ะ เอาของมาให้ไม้ทุกมือทุกเวลาแบบเนี้ยนะไม้เบื่อ เข้าใจบ่แต่ว่าแนวที่มันบ่ดีอ่ะ ออดอยากหูบ่ นั่นเด้ ไม้บ่มักคนแต่งรถไม้บ่มักคนมาเบิ่นรถใส่หน้าบ้านไม้ ความหมายง่ายๆก็คือ ไม้บ่มักซุ่มแต่งรถมันบ้านนอก เข้าใจบ่ ครีมปีศาจ Jumbo skin ครีมปีศาจ Jumbo skin นี่ใส่ดีอีหลี ใส่บ่จักกี่มื้ออะก็รู้สึกว่าหน้าขาวใสขึ้นบักคักเลย แถมยังลดรอยสิวฝ้ากระอีกต่างหาก กลิ่นหอมบักคัก
ไม่ไม่ ไม่
ออดอีกแล้วติ
ไม่ ไม่พอดีออนเอาขนมมาฝากอ่ะ
ขอบใจออดหลายๆเด้อที่เอาขนมมาฝากเฮาอ่ะ
บ่เป็นหยังดอกเฮาเต็มใจอ่ะ เออแล้วว่าแต่ไม่บ่ไปใส่ตีมือนี่
บ่อะ
อ๋อ แล้ว
ข้าสั่นเฮาขอโตวเข้าบ้านก่อนเด้อพอดีว่าเฮาลืมไปว่าเฮาซักผ้าไว้อะ <laughs> บ๊ายบาย
เอ้าออด มาหยัง
เออพอดีออดซื้อขนมมาฝากไม้อะ
อ๋อ
เออถ้าขอตัวกลับกันเด้อ ไป
โอ้ยจะเป็นเพิ่นงามเพิ่นหยังเนาะเบิ่งแหน่ผู้ชายซื้อขนมมาฝากแต่เช้าๆ
โอ้ย มึงก็บอกไปทั่วทีบหลาย จอย กูสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ กูบ่อยากให้ออดน่ะ เอาอิหยังมาฝากกูอีกแล้วอะ
ปกติมันก็เอาของมาฝากมึงตลอดบ่แม่นติตั้งแต่มึงกลับมาอยู่บ้านน่ะแล้วเป็นหยังมื้อนี้มึงคือบ่อยากรับของจากมันล่ะ หรือว่า มึงเริ่มมักมันแล้วแม่นบ่
บ่ล่ะ กูอะบ่อยากได้ซื่อๆ บางเทื่อกูก็อึดอัดอะที่สิต้องมาตีหน้ายิ้มให้มัน จักสิปฏิเสธมันจั่งใดบ่ให้มันน่ะเสียใจ
มึงก็คือบ่ลองเปิดใจเบิ่งล่ะ
บ่
เอาอีนี่กูเว้าบ่ทันได้จบอยู่ แต่ว่าออดอะมันก็หน้าตาดีอยู่เด้ โตขาวๆยิ้มก็หล่อพอใช้ เป็นหยังมึงคือบ่ลองเปิดใจเบิ่งล่ะ
จอย มึงฟังกูเด้อ กูพอรู้อยู่ว่าออดน่ะ มันหล่อหน้าตาดี แต่สิ่งที่กูบ่มักในโตมันก็คือรถ กูบ่มักที่มันแต่งรถ กูบ่มักเสียงรถมัน ปะเทื่อถ้ามันผีเข้าผีออก มาเบิ่นรถทักทายอยู่หน้าบ้านกู กูสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ คนแบบนี้น่ะกูสิมักลงอยู่ติ
เออมันก็แม่นความมึงนั่นล่ะ แต่กูก็บ่เห็นว่าการแต่งรถอะมันสิเป็นปัญหาหม้องใดเลย
โอ้ย จอย กูสิเฮ็ดจั่งใดดีวะ กูจะต้องพ้อหน้ามันทุกมื้อแบบนี้ก็บ่ไหวเด้
มึงก็คือบ่ลองบอกมันไปตรงๆมึงล่ะเพื่อมันสิเลิกยุ่งกับมึงอะ
มันบ่มีวิธีอื่นอีกแล้วติมึง กูบ่อยากปฏิเสธมันไปตรงๆอ่ะ กูย้านว่ามันสิเสียใจนำคำเว้ากูอ่ะ
โอ๊ยมันก็เป็นแบบนี้ตลอดอะย้านแต่คนอื่นเสียใจแต่เจ้าของอะสิเป็นบ้าตายถ้าบ่เฮ็ดแบบเนี่ยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ เออ หรือว่าเอาแบบนี้บ่กูอะมีหมู่ผู้ชายคนหนึ่งมันเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน ให้มันลองมาเป็นผู้บ่าวหลอกๆให้มึง เพื่อบักออดอะมันสิเลิกยุ่งกับมึงไง
เออ ว่าแต่เขาเป็นไผ หน้าตาเป็นจั่งใดอะมึงพอมีรูปให้กูเบิ่งบ่
นี่ มันซื่อบักอาม มันเพิ่งกลับมาอยู่บ้าน เขาว่ามันไปเฮ็ดงานเมืองนอกมา มึงสนใจบ่ล่ะ ถ้ามึงสนใจอ่ะ กูสิบอกมันให้
ลองเบิ่งก็บ่เสียหาย ว่าแต่เขาสิโอเคนำกูอยู่ติมึง
โอ๊ยบ่เป็นหยัง เดี๋ยวกูคุยเอง เดี๋ยวกูจัดการให้มึงบ่ต้องห่วง
ขอบใจมึงหลายๆเด้อที่มึงน่ะคอยซอยเหลือกูมาโดยตลอดนะ
เดี๋ยวกูจัดการเอง
ไม่ ไม่ เออ ไม่ เอาขนมมาฝากอะ
เอิด บ่เป็นหยังดอกออด พอดีว่า อามซื้อขนมมาให้ไม้แล้วอะ
อาม แล้ว อามเป็นผู้ใดอะไม่เฮาก็บ่รู้จัก
อามเป็นผู้บ่าวเฮาอะเฮาเพึ่งพาอามมาบ้าน แล้ว ออดอะก็เลิกยุ่งกับเฮาได้แล้วเด้อ
ผู้บ่าว เฮาบ่เชื่อดอกไม้ไม่มาโกหกเราดีกว่า
เลิกยุ่งกับผู้สาวคนอื่นได้แล้ว ฮู้ว่าเขามีผู้บ่าวอยู่แล้ววะ ไป กลับไปซะ
บ่กูบ่ไป กูสิเอาขนมมาฝากไม่
มึงนี่หนาด้านเนาะ กูเว้าปานนี้แล้ววะฮู้ว่าเขามีผู้บ่าวอยู่แล้ววะ นี่ มึงอย่าให้กูโมโหไปมากกว่านี้เด้อ
กูบ่เชื่อมึงดอก จนกว่ากูสิได้ยินจากปากไม่
ออด ออดเลิกยุ่งกับเฮาได้แล้ว หรือว่าออดสิให้เฮาอะย่างไปตะโกนใส่หน้าออดฮะ
ไม่ ออเฮ็ดให้ไม่หงุดหงิดปานนั้นเลยติ
แมนหงุดหงิดรำคาญพร้อม ออด ไม้บ่ได้มักออด การที่ไม้อะรับของจากออดทุกมือก็เพราะว่าไม้น่ะเห็นใจและก็บ่กล้าปฏิเสธออด แล้วการที่ออดอะเอาของมาให้ไม้ทุกมือทุกเวลาแบบเนี้ยนะไม้เบื่อ เข้าใจบ่ ถ้าออดคิดกับไม้เป็นหมู่อะไม้อะก็โอเคอยู่ถ้าออดคิดไปมากกว่านั้นอะออดอย่าหวังเลย
แล้วออดผิดหม้องใดอะไม้ ออดแค่เอาขนมมาให้ไม้ซุมื้อ อยากให้ไม้ได้กินของดีๆอยากเห็นไม้ยิ้ม
ของดีๆอ่ะ ไม้หาซื้อกินเองก็ได้ แต่ว่าแนวที่มันบ่ดีอ่ะ ออดอยากหูบ่ นั่นเด้ ไม้บ่มักคนแต่งรถไม้บ่มักคนมาเบิ่นรถใส่หน้าบ้านไม้ ความหมายง่ายๆก็คือ ไม้บ่มักซุ่มแต่งรถมันบ้านนอกเข้าใจบ่
คัซั้น ออดขอโทษเด้อไม้ ที่เฮ็ดให้หนักใจ ต่อไปนี้ ออดสิบ่มายุ่งกับไม้อีกแล้ว
เฮาขอบคุณอามหลายๆเด้อที่อามอ่ะมาซอยไล่ออดให้เฮาอ่ะ
บ่เป็นหยังดอกไม้ คันไม้มีหยังให้อามซอย ไม้บอกอามได้ตลอดเลยเด้อ เออ นั่นละ อีที่มันอยู่ใต้ถุนบ้านนั่นแหละ เออ ภูมิงามอ่ะ กูบ่ได้ตั๋ว เดี๋ยวกูส่งรูปให้มึงเบิ่ง
บักอามตัวนั้น
มึงบ่ต้องเป็นห่วง กูสิปิดจ็อบมื้อแลงนี่ล่ะ กูได้ยาโตใหม่มา มึงเชื่อกูโลด อีนี่ มันเชื่อคนง่ายอยู่แล้ว
ไไม่ ไม่ ไม่ ไม่
ออด ออดมาเฮ็ดอีหยังนี่
ไม่ ออดอยากให้ไม่อะเลิกยุ่งกับบักอามเลยบ่ มันเป็นคนบ่ดีอะไม่อยู่กับมัน2 ต่อ 2เด้อ
ออด ออดอย่ามาใส่ความคนอื่นไปทัวแบบนี้
อีหลีได้ไหม เฮานี้มันคุยโทรศัพท์กับหมู่มันมาเสียอีหยังบ่ดีกับไม่อะ
ออด ออดอย่าบอกไปทัวได้บ่ เฮาหูนะว่าออดน่ะอิจฉาอาม แต่ว่าออดน่ะก็บ่ควรใส่ความคนบริสุทธิ์แบบนี้ ออกไปเลย ก่อนที่เฮาสิแจ้งตำรวจว่าออดน่ะบุกรุก
แต่ว่า
บ่มีแต่ แล้วต่อจากนี้ไปอ่ะห้ามเข้ามาบ้านหลังนี้อีก
ไม่ ไม่
ไม่ ไม่
เอาอาม เออ ว่าแต่ จอยบ่มานำติ เป็นหยังอามคือมาผู้เดียว
อ๋อ จอยบ่มาพอดีว่าจอยติดธุระ
อ๋อ
เออ เป็นหยัง ไม่บ่อยากอยู่กับเฮาบ่
บ่แม่นแบบนั้นเด้ พอดีว่าเฮาแค่บ่ชินที่จะต้องอยู่สองต่อสองกับอามซื่อๆน่ะ
นี่ไม่ น่ะเฮ็ดโตให้ชินโลด เพราะอนาคตของเฮาสองคน ก็สิได้อยู่นำกันคือเก่า
อ๋อ เออ เขาสั่นเข้าบ้านก่อน
นี่ไม่ เฮาว่าเฮามาชนแก้วกันดีกว่ามา
เออ บ่เป็นหยังอะพอดีว่าเฮาบ่เคยกินเฮากินบ่เป็นอะ
บ่เป็นหยังดอกไม้ กินนิดเดียวก็ได้ หรือว่า ไม้บ่อยากชนแก้วกับเฮาอ่ะ
เออ บ่แม่นจั่งซั้นเด้ คือว่าเฮาบ่เคยกินอีหลี เฮาย้านเฮากินเข้าไปแล้วมันสิฮากแล้วมันสิยากอามอะ
นี่ บ่เป็นหยังดอก ฮากก็บ่เป็นหยัง กินจักหน้อยก็ได้ ถือว่าชนแก้วกับเฮามา
เออ คันซั้นเฮาขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนดีกว่า
บ่ต้องไป ชนแก้วกับเฮาก่อนค่อยไป
เออ โอ๊ย อามปล่อยเฮาเฮาเจ็บเฮาบอกว่าเฮาบ่กิน
บ่กินบ่ได้ ถ้ามึงบ่กิน มันก็บ่ไปตามแผนที่กูวางไว้ตัว มา
ออด
กิน
ออดสวย ออดสวย
กินลงไป
มากิน
กิน
มากินมากิน
ผันง่ามันสิ มึงก็ถามหามัน มึงนี่มันก็ซ้ำซ้อนคือกันเนาะ มึงอย่าหวังเลย ว่ามันสิมาซอยมึงได้อะ มึงมานี่
ไป ไป
มา
อ้าวไม่เจ็บไป
มึงมานี่
ไปไป ไป ไปไป อ้าว
มา
อ้าว อ้าวไม่เอาขอลงละอ้าว อ้าวไปไม่ไปโถไม่ขอลงละ
กูว่าไป ถ้ากูปล่อยแผนที่กูวางไว้มันก็บ่สำเร็จตัว บักอาม ไป ไป ไปมานี่ จอยโทรแจ้งตำรวจเลย
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ
ถ้าสภาพจิตใจพร้อมแล้ว ก็เชิญไปโรงพักเด้อครับ ผมสิลงบันทึกประจำวันให้ บักอันเนี้ยคดีติดโตมันหลาย พ่อแม่มันน่ะก็หัวแต่สิประกันตัวออกมา แล้วก็มาก่อเหตุซ้ำอีก ก็อย่างที่บอกแหละครับ คดีติดโตมันหลาย ทั้งคดีข่มขืนฉ้อโกง แล้วก็อีกหลายคดี แต่มันก็รอดออกมาได้เพราะว่าที่บ้านมันรวย แค่นี้ตำรวจสิบ่ยอมปล่อยมันออกมาอีกได้แหละครับ จังใดผมก็ขอตัวก่อนเด้อครับผม
มึง กูขอโทษเด้อ กูบ่คิดเลยว่ามันสิเป็นคนแบบเนี่ย ถ้ากูบ่แนะนำมันให้มารู้จักกับมึงอะเรื่องแบบนี้ก็คงสิบ่เกิดขึ้น กูขอโทษอีหลีเด้อ
มึงอย่าคิดมากเด้อ มึงบ่ผิดดอก มันผิดที่กูเองนี่ล่ะ ที่กูอะเชื่อคนง่าย หลงหน้าตา หลงคารม เขาเว้าอิหยังก็เชื่อไปหมด มึงอะอย่าคิดมากเด้อ แล้วตอนเนี้ยกูก็ปลอดภัยแล้ว
ไม่เป็นอย่างไรบ่
เออ เฮาบ่ได้เป็นหยังหลายดอก แค่เจ็บแค่นิดหน่อยอะ
อ๋อ ถ้าบ่ได้เป็นหยังหลายแล้ว เฮาขอตัวกลับก่อนเด้อ
เดี๋ยวก่อนออด เฮาขอบใจออดหลายๆเด้อที่ออดน่ะมาซอยเฮาไว้ทัน ถ้าบ่ได้ออดอะป่านนี้เฮาคงถูกบักซัวนั่นน่ะข่มขืนแล้ว
บ่เป็นหยังดอกไม้เฮาเต็มใจซอยอะ ถ้าบ่มีหยังแล้ว เฮากลับกันเด้อ
เดี๋ยวออด เออ เฮาขอโทษออดอีหลีเด้อที่เฮาว่าออดว่าออดบ่ดีแล้วก็บ่เชื่อออดเรื่องอามอะ
บ่เป็นหยังดอกไม้ เฮาเข้าใจว่าเป็นหยังไม้คือเชื่อมันก็เบิ่งมันติล่ะเล่นละครตบตาซะเนียนขนาดนั้นน่ะ แต่ไม้บ่ต้องเป็นห่วงเด้อต่อไปนี้นะถ้าไผสิมาทำลายไม้หรือคิดบ่ดีกับไม้นะเฮานี่แหละจะเป็นคนจัดการมันเอง
ออดมักมายอีหลีบ่
ออดมักไม้อีหลี แต่ว่า ไม้ก็คง บ่มักออดแม่นบ่
ถ้าออดมักมายอีหลีอะ มายสิเปิดใจให้ก็ได้
ฮะ อีหลีติไม้
แต่มีข้อแม้ว่าออดน่ะจะต้องเลิกขับรถเสียงดังแล้วก็เลิกขับรถเร็ว เพราะการที่ออดขับรถเสียงดังเนี่ยมันสร้างความเดือดร้อนและก็ความรำคาญให้คนอื่น แล้วถ้ามื้อใดมื้อหนึ่งออดขับรถเร็วแล้วไปซนคนที่เขาบ่ฮู้เรื่องอิหยังอะออดสิเฮ็ดจั่งใด ถ้าออดสัญญาว่าออดเลิกเฮ็ดพฤติกรรมนี้ได้อะเฮาอะก็สิเปิดใจให้ออด
ก็ได้ ออสัญญาต่อไปนี้นะ ออจะบ่เฮ็ดพฤติกรรมแบบนั้นอีกแล้ว และต่อไปนี้ ออก็สิตั้งใจจีบไม้แบบจริงจังเลยไม้นะเตรียมตัวรับมือให้ดีกันแล้วกัน
ยุ่งวุ่นวายน้องบ่ยอม สิฮักบ่ฮัก สิยอมบ่ยอม สิเป่าคาถาเล่นใส่ใส่พร้อมคันบ่ฮัก จะเอาคนนี้สิบอกอีแม่ไปขอสิจับอายไปหาหมอฉีดยาเสน่ห์ให้ลงน้อง จะเอาคนนี้คนนี้มาเป็นของน้องกะหัวใจมันฟ้องว่าฮักอายแห้งแห้งกะใจมันมักคนนี้คนนี้หมดใจสิบ่ยอมให้ไผได้อายไปครอง